สวัสดีครับ สบายดี ฮัลโหลพี่วาน มาพบกันอีกแล้วช่องจอนนี่บายเกินครับ วันนี้มาเปิดคลิปอยู่ข้างบ้านครับ มาถ่ายบรรยากาศให้ดูเนาะที่บ้านฉางระยอง ฝนตกตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับ เมื่อคืนนี้ตูมตูมแบบบางจังหวะผมก็ตื่นนะ มันตกหนักครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรทำมากครับ ฝนตก เดี๋ยวน่าจะต้องไปเอารถยนต์มามาใช้เนาะจะได้ไม่เปียก เดี๋ยวตอนเย็นก็จะต้องพาผู้สาวปีใหม่ไปมีนัดกับหมอฟันครับ แปลงผักที่ปีใหม่จะเริ่มทำแต่ว่ายังไม่ได้ทำหรอกครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะไปออกทริปใหญ่กันก็น่าจะไม่ได้อยู่บ้านสองเดือนสามเดือนก็ยังไม่ต้องปลูกเนาะเดี๋ยวตายหมดพอดี <laughs> โอ้ทุกคนบรรยากาศฝนตก แต่อากาศแบบนี้ดีนะ ผมชอบเย็นสบายดีครับ แต่จะทำอะไรลำบาก เนี่ยมีคนเอาของกินมาแขวนไว้ให้หน้าบ้านครับคืออะไรเนาะใครเอามา ใครเอามาขอบคุณหลายเด้อบรรยากาศฝนพรำๆอะไรเนี่ยเนาะน่าจะเป็นน้ำเต้าหู้หรืออะไรบรรยากาศแบบฝนตกทุกคนนู่นน่ะนั่นคือตำลึงเด้อทุกคน ยอดตำลึงขึ้นไปอยู่บนเสาไฟนั่นนะ <coughs> นี่เดี๋ยวพามาดูลูกใหม่จะเอาน้ำเต้าหู้ไป มีคนเอาของมาของกินมาแขวนไว้ให้ทำอะไรเนี่ย
สบายดีพี่น้องกำลังสิทอดไข่
ทอดไข่กับผัดกะเพราเนาะเมนูเราเด็ดทุกอะไรนี่เขาวางยาพิษมาเนาะเนี่ย
มีกล้วยเฮ้ย
กล้วยฟักทอง
อันนี้มันคืออะไรคะน้ำตาลกับงามั้ง
จะเป็นน้ำจิ้มอ๋อเต้าหู้
น้ำเต้าหู้เนาะพี่น้อง
ใช่ปะ อืมขอบคุณเด้อใครเอามาวางไว้
พี่คิดว่าใครเอามาวางไว้
<laughs> เดายากเหลือเกิน
อืม กำลังสิทอดไข่พี่น้อง เมนูกินข้าวเช้าง่ายๆเนาะ
นี่เด้อทุกคน ตอนนี้ผมกับปีใหม่กำลังเตรียม กำลังกำลังเตรียมห้อง ห้องไว้ แบบเผื่อ มีใครไปใครมาเนาะจะได้มีห้องนอน แล้วก็ ปีใหม่สั่งฟูกจาก TikTok มาทุกคน ตอนแรกก็ เห็นอยู่ใน TikTok คือเดี๋ยวนี้เขาอะไรก็ TikTok TikTok อะทุกอย่างเขาขายอยู่ใน TikTok แล้วมันถูกกว่า ถูกกว่าที่แบบที่อื่นเนาะ ก็เลยแบบเฮ้ยปีใหม่ ลองสั่งลองสั่งดูใน TikTok ก็ได้ เพราะว่าดูรีวิวดูอะไรแล้วมันก็มันก็ดูดีนะฟูกมันดูดีมากเลย เผลอๆดูดีกว่าอันหนึ่งแพงด้วย แต่เดี๋ยวก็จะจัดห้องนี้ไว้เป็นห้องใครไปใครมาก็เอาไว้นอนแล้วก็เปิดแอร์ช่ำๆนอนได้เลยครับ แต่เดี๋ยวฟูกมาแล้ว เดี๋ยวหาเตียงซื้อเตียงเนาะ เดี๋ยวกินข้าวเสร็จเดี๋ยวเอามาแกะฟูกดูกันครับว่าฟูกจาก TikTok จะเป็นยังไง นี่คนเมื่อวานนี้ ไปซื้อของแล้วก็ ตัดมะพร้าวกันมา สองลูกปีใหม่เลือก สองลูกผมเลือกอีกสองลูกที่ผมเลือกอยู่ในตู้เย็นแล้วผมชอบเย็นๆแต่ว่าลูกที่ปีใหม่เลือกมันดูดีอ่ะดูอ่อนกว่าลูกที่ผมเลือก
พี่ใหม่ว่าของ
ขอลูกหนึ่งดิ
ของพี่น่าจะอ่อนตัวนะ
นะ
ลูกหนึ่งอ่ะมันมีลูกหนึ่ง
นี่ ฮึบ นี่ เย็นเจี๊ยบ
อีกลูกหนึ่งนะคะเดี๋ยวนะ อ๋อลูกนี้แหละ หรือว่าของพี่จะอ่อนกว่า
ไม่แล้วอันนี้อ่อนกว่า
เขาบอกเขาบอกว่ามะพร้าวค่ะเลือกหน่อยอ่อนๆเนาะพี่น้องตรง ตรง เบิ่งน้ำหนักและก็เบิ่งหัวมะพร้าว ของใครหนักกว่า ของพี่เหมือนจะหนักกว่านะ แล้วก็เบิ่งหัวมันนี่
อันเนี้ยอันเนี้ยแก่กว่า
เบิ่งหัวมันนี่ใสๆนี่มะพร้าว
นี่ทุกคน สองลูกนี้ ที่ผมจับกับที่ปีใหม่จับใครว่าลูกไหน อ่อนกว่าช่วยคอมเมนต์มาด้วยนะครับเด้อ
รอดูตอนผ่าเนาะ
ผมว่าลูกที่ผมจับเนี่ย แก่กว่าลูกที่ปีใหม่จับอ่อน
มามา
บางทีพวกผมก็หัวเราะกันเนาะพอแบบไปซื้อไปซื้อแตงโมหรือว่าไปซื้อทุเรียนนี่อะไรอย่างเงี้ยเคาะดีดกันปุ้งปุ้งปุ้งเหมือนกับตัวเองแบบฟังรู้เนาะจริงๆเราก็ทำไปงั้นแหละ
เหมือนเรียน
ไปครับ เสร็จเรียบร้อยข้าวเช้า กินแบบง่ายๆเนาะวันนี้ กินกับพื้นนี่แหละ ว่าจะไปหาซื้อโต๊ะกินข้าวนะ แต่ว่ายังไม่ทันได้ไป น้ำพริก ไข่เจียว หน่อไม้ มาม่า แล้วก็ข้าวสวยร้อนๆ
มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อ
วันหนึ่งเขาให้นอนหกเจ็ดชั่วโมงเนาะ พวกเรานอนวันละสิบสองชั่วโมง <laughs> อร่อยไหม
แซ่บพี่น้อง
ขอตัวกินข้าวก่อนครับทุกคน โอ้ของพี่ไม่แก่
อย่าเจาะรูกว้างนะเดี๋ยวน้ำมัน กว้างเกินไปเปล่า เอ้
โอ้
ยน้ำมันจะเหี่ยนะ
โอ้ โอ้
เออเหี่ยนิดนึง
เอ๊ ปีใหม่ แก่
ของปีใหม่แก่เนาะ
เอาไงดีไม่มีหลอด
เดี๋ยวยกเลยแล้ว
ไหนดูเนื้อหน่อยดิ
เนื้อนี่
แก่แล้วเนาะ
อ๋อ หวานและหอมมากพี่ลองชิมของปีใหม่วะ หรือพี่จะชิมของตัวเอง
พี่ชิมของพี่ของพี่แช่ตู้เย็นไว้ทั้งคืน โอ้โห ใจคอก็เอาทีทีเดียวหมดเลย ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ
ของพี่ก็แก่เหมือนกันแน่เนาะ
ปึ๊บ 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 โอ้เหมือนกันเลย
พอๆกันเนาะ
มาเลยทุกคน โคโคนัท โอ้โห
ของพี่หวานวะ
หวานหอม อืม
ขอชิมนิดนึงนะ
หวานหอมเย็น สุดยอดอ่ะ เอาไปดิ
พอแล้ว แค่อยากชิม อร่อยเนาะ
เฮ้ย เนื้อนุ่มอ่ะของพี่อ่ะ ผ่ามะพร้าวเสร็จถึงขั้นก็ต้องถูบ้านเลยมั้งเนี่ย เอาเด้อ โอ้
เอานะคะ
นี่
เนื้อของพี่ ยังอ่อนๆอยู่พอดีกิน แต่มันไม่ไม่ได้ ขอบคุณค่ะ อืม อร่อย
อู้แก เอาปะ
ขอบคุณค่ะ อร่อยเนาะ
ซื้อซื้อมาสี่ลูกแปดสิบบาท
ฮะ ตกลูกละยี่สิบบาท
เอาเนาะเอาที่มันแข็งๆเนาะ
อือฮึ
โอ้ อิ่ม ไหนดูเมฆ ดูเมฆ ติ๊กต็อก ดิสู้มะพร้าวได้ปะ
ยังโอเคอยู่ไหม
โอเคอยู่ มาทุกคน มาแกะฟูกกัน ใส่ถุงอันนี้เป็นถุงปุ๋ยเนาะอย่างดีเลยเดี๋ยวเราเก็บไว้ใส่ขวดใส่อะไร
ห้า ค่ะ อ่าห้าห้าฟุตเนาะพี่น้อง ห้าฟุต สองพันสองร้อยห้าสิบเก้าบาท
เฮ้ย นี่มาข้างหน้าหรือข้างหลัง ถูกติ๊กต็อก
อย่าเพิ่งแกะอันนั้นออกเนาะ
เดี๋ยวตั้งดูก่อน อ๋อ อันนี้ อันนี้ข้างบน เฮ้ยทุกคนดูโอเคเลยนะ สองพันกว่าบาทเนาะ Salomon Salomon Mattress Salomon Mattress Sleep Better แกเอาปะ
กลัวมันเปื้อน
เอาไว้ก่อนเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวตอนมีคนมาค่อยแกะ ลองนี้
ก็โอเคอยู่ สมราคา มันเป็นที่นอนสปริง
มันลองไม่รู้หรอกเพราะมีพลาสติกอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย สบายมาก
สบาย
อันนี้ห้าฟุตเหรอ
ทำไมมันน้อยจังเนาะ
เนาะ อุ้ย ใช่เหรอ
ใช่ค่ะห้าฟุต
นอนสองคนได้ไหมเนี่ย
ได้อยู่
นอนคนเดียวก็เต็มแล้วเนี่ย อันนี้ไม่ใช่ห้าฟุตหรอมั้ง
ห้า ไม่รู้นะแต่ปีใหม่สั่งห้าฟุต ก็ห้าฟุตแล้วมันมีสามจุดห้าฟุตแล้วก็ แล้วก็ห้าฟุตแล้วก็หกฟุต
นั่นคือมันน้อยจัง
แต่มันดูเหมือนน้อยเนาะ
ไปเราเข้าไปเก็บไปนั่นนะ
ป่ะ
แกะดูนิดนึง อยากดูเนื้อ โอ้แก้มเลยแหละ
เอาเอาตั้งไว้เฉยๆบ่ไม่ได้แม่ได้ปูเนาะมันครับเนาะ
วางนี้ก่อนเดี๋ยว พอเตียงมาเราก็ ทำเตียง ทำเตียงเก็บของ แล้วห้องนี้ก็พร้อม
ห้องเอาไว้ให้คนให้แขกเนาะพี่น้อง ถ้าเวลาคนมาบ้าน อ้าวก็
ฮะ
ป่าปีใหม่จะบอกว่าเป็นห้องแม่เนาะ
แม่หรือใครก็ใครมาพักผ่อนก็มา แอร์ก็มีแล้ว แอร์มีแล้วเตียงมีแล้ว ตู้เย็นมีของกินแล้ว มาเด้อ โอ้โห ต่อปุ๋ยอย่างดีเลย เก็บไว้ใส่ของ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ครับทุกคน ถ่ายให้ดูบรรยากาศกันนิดหน่อยเนาะ แล้วนะฝนครึ้มๆมาอีกแล้ว ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมครับ ชอบก็กดไลค์ถูกใจก็ยิ้มครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขครับ บ๊ายบาย